ในยุคแรกที่มนุษย์เริ่มใช้น้ำมันเป็นฉนวนไฟฟ้า ของเหลวสีอำพันนั้นยังไม่ใสสะอาดเหมือนทุกวันนี้ ภายในซ่อนสิ่งเจือปนที่มองไม่เห็น มันคือระเบิดเวลาที่รอวันทำลายระบบไฟฟ้าให้มืดมิดลง ปี 1889 เด็กชายชื่อ Frank M. Clark ถือกำเนิดขึ้นที่สหรัฐอเมริกา เขาเติบโตมากับแสงไฟแห่งโลกยุคใหม่ เข้าสู่วัยทำงาน และได้เป็นนักเคมีที่โรงงาน General Electric เมืองพิตฟิลด์ ศูนย์กลางการสร้างหม้อแปลงไฟฟ้าที่ใหญ่ที่สุดในโลกยุคนั้น ณ ที่นั่น Clark ได้เห็นอุบัติภัยอันน่าสะพรึง หม้อแปลงขนาดยักษ์พังทลายเพียงเพราะความชื้นหรือกรดหยดเดียว ในวันที่ยังไม่มีใครเข้าใจเหตุผลที่แท้จริง เขาได้ตัดสินใจมุ่งหาคำตอบ ปี 1923 เขาได้สร้างไม้บรรทัดเส้นแรกขึ้น เขาทดลองปล่อยแรงดันไฟฟ้าเข้าไปในน้ำมันเพื่อหาค่าความต้านทานสูงที่สุด ที่เรียกว่า Dielectric Breakdown Voltage นี่คือครั้งแรกที่โลกมีตัวเลขชี้วัดความแข็งแกร่งของฉนวนเหลว ไม่นานหลังจากนั้นเขายังคิดค้นวิธีตรวจหาความเป็นกรดที่กัดกร่อน และความชื้นที่ซ่อนอยู่ เผยศัตรูเงียบที่ทำลายหม้อแปลงจากภายใน ผลงานของเขากลายเป็นรากฐานของมาตรฐานสากลที่ช่วยปกป้องหม้อแปลงนับล้านทั่วโลก Frank M. Clark คือข้อพิสูจน์ว่า การใส่ใจในรายละเอียดที่เล็กที่สุด คือปราการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ปกป้องโลกทั้งใบจากความมืดมิด
นำเสนอโดยบริษัท UMANG BOARDS BKK จำกัดผู้นำเข้าวัสดุหม้อแปลงไฟฟ้าคุณภาพสูง ครบวงจร